สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเออลองตามรอยเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นการเชื่อมโยงสถานที่สองแห่งที่ดูเหมือนจะเอ่อห่างกันมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องเวลาแล้วก็ระยะทางด้วย คือจากวัดวังแดงใต้ที่อยุธยาไปถึงชุมชนโบราณที่พิจิตรนู่นเลยค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เรื่องวัดวังแดงใต้นี่ที่อยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่อำเภอท่าเรือ คือวัดนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่าไหร่ แต่ว่ามีจุดเด่นนะคะ
อ๋อ ที่เป็นโบสถ์มหาอุดหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ โบสถ์มหาอุดที่มีทางเข้าออกแค่ทางเดียว
ครับ ตามความเชื่อโบราณเนาะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องความขลังหรือพิธีกรรมพิเศษอะไรแบบนั้น
อืม แล้วตัวโบสถ์เองก็อายุเออน่าจะ สองร้อย กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ ก็ไม่แปลกที่คนจะนิยมไปเอ่อไปขอขมากรรมหรือทำบุญเพื่อความสบายใจกันที่นั่น
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือชื่อวัดนี่แหละค่ะ วังแดงใต้
ครับ ชื่อนี้มีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ ประวัติวัดบอกว่าสร้างประมาณพศ สองพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ สมัยพระเจ้าตากสินมหาราช คนที่สร้างเป็นชาวบ้านที่อพยพมาจากที่พิจิตรค่ะ จากบ้านวังแดงใต้
อ๋อ กลุ่มที่เป็นชาวลาวพวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นชาวลาวพวนที่น่าจะถูกกวาดต้อนมาช่วงนั้น แล้วพอมาตั้งรกรากที่อยุธยาก็สร้างวัด แล้วก็เอาชื่อบ้านเดิมที่พิจิตรมาตั้ง เป็นเหมือนเอ่อเก็บความทรงจำไว้
ครับ การตามรอยชื่อนี้กลับไปที่พิจิตรนี่แหละครับ ที่มันเอ่อพามันไปไกลกว่าเรื่องวัดที่อยุธยา เพราะมันไม่ได้ไปแค่หมู่บ้านธรรมดาธรรมดา แต่ไปถึงแหล่งอารยธรรมที่เก่ากว่านั้นเยอะเลย
เก่ากว่า สองร้อย ปีนี่คือเก่าขนาดไหนคะ
เก่าเป็นพันปีเลยครับ
โห
ครับ แหล่งโบราณคดีที่ชื่อเดียวกัน คือแหล่งโบราณคดีบ้านวังแดงที่อำเภอทับคล้อพิจิตรนะครับ ตรงนั้นเป็นชุมชนโบราณสมัยทวารวดีเลยครับ
ทวารวดี ยุคเดียวกับนครปฐมโบราณ อู่ทองอะไรแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ยุคเดียวกันเลย คือช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ก็ราวๆเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนนู่นเลยครับ
โอ้โห เก่ามากจริงๆค่ะ
คุณเนม
อาจจะเก่าแก่ที่สุดในพิจิตรเลยหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ ว่าเป็นชุมชนยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นๆ ที่เก่าแก่มากๆ แห่งหนึ่งของพิจิตรเลย
แล้ววัฒนธรรมทวารวดีนี่เอ่อพอจะอธิบายสั้นๆ ได้ไหมคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย
ได้ครับ ทวารวดีก็เป็นยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทจากอินเดียเข้ามามีอิทธิพลในบ้านเรา ไม่ได้เป็นอาณาจักรเดียวใหญ่ ๆ นะครับ แต่เป็นลักษณะเครือข่ายเมืองหรือชุมชน ที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน กระจายอยู่หลายที่ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นครปฐม อู่ทอง คูบัว แล้วก็ที่นี่แหละครับ บ้านวังแดงพิจิตร
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วที่บ้านวังแดงพิจิตรนี่ เราเจอหลักฐานอะไรที่มันบ่งชี้ชัดๆ บ้างคะว่าเป็นทวารวดีจริง
มีหลายอย่างเลยครับ ที่ชัดๆเลยก็คือซากฐานเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์ที่ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่มาก ขนาดประมาณ สิบเจ็ดคูณสามสิบคูณเจ็ดเซนติเมตร
อิฐก้อนใหญ่ๆ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือในเนื้ออิฐมีแกลบข้าวผสมอยู่ด้วย
แกลบข้าว
ครับเต็มเทคนิคการทำอิฐที่นิยมมากในสมัยทวารวดีเลย คือพอเผาแล้วแกลบมันจะไหม้ไป เหลือเป็นรูพรุนๆในเนื้ออิฐนะครับ
อ๋อ เป็นเหมือนเอกลักษณ์เลยนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่น่าตื่นเต้น
มีครับ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก คือเจอเหรียญเงินโบราณเยอะมาก
เหรียญเงิน
ครับ เป็นเหรียญแบนๆ ด้านหนึ่งเป็นรูปพระอาทิตย์ อีกด้านเป็นรูปสีวัตสะ สีวัตสะนี่เป็นสัญลักษณ์มงคลแบบอินเดียโบราณครับ
แล้วเหรียญนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีครับ ตรงกับยุคทวารวดีพอดี ที่สำคัญคือชาวบ้านเขาขุดเจอกันเยอะมาก เคยมีรายงานว่าเจอในไหใบเดี่ยว สามร้อย เหรียญเลยนะครับ
โห สามร้อยเหรียญในไหเดียว
ครับผม
แสดงว่าชุมชนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ การเจอเหรียญเยอะขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ก็บอกได้หลายอย่างครับ อย่างแรกคือชุมชนนี้น่าจะมีความมั่งคั่งพอสมควร แล้วก็น่าจะมีการติดต่อค้าขาย หรือแลกเปลี่ยนกับชุมชนทวารวดีอื่น ๆ ด้วย เพราะเหรียญแบบนี้เราก็เจอในแหล่งทวารวดีสำคัญสำคัญที่อื่นเหมือนกันครับ
อ๋อ มีการเชื่อมโยงกัน
ใช่ครับ นอกจากเหรียญก็ยังมีพวกเศษภาชนะดินเผา เป็นแบบเนื้อดินธรรมดาไม่แกร่งมาก earthenware รูปแบบต่างๆ ก็คล้ายกับที่เจอที่อื่นในยุคเดียวกัน
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ พวกสิ่งก่อสร้าง
มีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ครับ ชื่อสระเพ็ง การมีสระน้ำใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็แสดงว่าชุมชนต้องมีการจัดการที่ดี มีการจัดการเรื่องน้ำใช้ในชุมชน ซึ่งน่าจะต้องมีคนอยู่เยอะพอสมควร
ฟังดูแล้วบ้านวังแบงที่พิจิตรสมัยทวารวดีนี่ ไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆ แล้วนะคะ น่าจะเป็นชุมชนที่มีความสำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมที่กว้างขวางเลย
ถูกต้องครับ หลักฐานทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งอิฐ เหรียญ ภาชนะดินเผาสระน้ำโบราณ มันยืนยันตรงกัน ว่าที่นี่เป็นชุมชนสำคัญในวัฒนธรรมทวารวดีจริง ๆ ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ และก็มีการเชื่อมโยงกับที่อื่น ๆ อย่างแน่นอนครับ
พอเห็นภาพรวมแล้ว เอ่อ มันน่าทึ่งมากเลยค่ะ สรุปก็คือวัดวังแดงใต้ที่อยุธยาเนี่ย สร้างขึ้นพศสองสามสองศูนย์เนาะ ก็คือยุคหลังมากๆ ห่างจากทวารวดีเป็นพันปีเลย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วบ้านเดิมที่พิจิตรนั้น บังเอิญว่าเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนทวารวดีโบราณเมื่อพันกว่าปีก่อน แล้วก็ เอ่อรกร้างเลือนหายไปตามเวลา
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมาก ดังนั้นวัดวังแดงใต้ที่อยุธยาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเอ่อความทรงจำที่มีชีวิตนะครับ เป็นความทรงจำของชุมชนโบราณที่พิจิตร โดยที่คนสร้างวัดในยุคหลัง อาจจะไม่รู้ได้ซ้ำว่า ชื่อนี้มันเก่าแก่ขนาดนั้น
เป็นร่องรอยของการอพยพ การเคลื่อนย้ายของผู้คนที่ส่งต่อประวัติศาสตร์ผ่านแค่ชื่อสถานที่
ใช่ครับ แม้ว่าบริบทวัฒนธรรม หรือรูปแบบสถาปัตยกรรม อย่างโบสถ์มหาอุตม์ มันจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับทวารวดีเลยก็ตาม แต่มันก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนปัจจุบันที่สืบทอดชื่อนั้นมา
เป็นการเดินทางของชื่อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ จากชุมชนโบราณเมื่อพันกว่าปีก่อน สู่คนอีกกลุ่มในอีกยุคสมัย ที่เอาชื่อมาตั้งวัดในอีกจังหวัดหนึ่ง
ถิ่นฐาน ความเชื่อมโยงกับอดีตที่เราคาดไม่ถึง เหมือนกับเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ ที่เชื่อมจากพิจิตรมาอยุธยา ผ่านชื่อวังแดงใต้นี่แหละครับ
การลองไปสืบค้นที่มาของชื่อสถานที่ใกล้ ๆ ตัวเรา อาจจะเปิดประตูไปเจอเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าประหลาดใจก็ได้นะคะ
เป็นไปได้มากเลยครับ น่าสนใจมากๆครับ